ตีหัวนี่ไงมันต้องตีหัวในเกมไง
อ๋อโอเคครับผม
ในเกม feel เหมือนในเกม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้อะไรเลย
โอเค
อันนี้ไฟได้เลยใช่ไหมครับ
พี่อัด
ได้
พี่จูให้อ่าน
พี่อัดกล้องไว้เนาะ
ได้ได้พี่ได้
นี่ไงพี่หา
พี่
เดี๋ยวผมว่าให้
ต้องสอนพี่หมดเลยนะ
อ๋อแต่ของจูเป็น Android
เป็น Android
เดี๋ยวพี่ถ่าย
ควงได้มันก็ตกนะ
ส่ง
ควงข้างบนแล้วก็
ตก
ลองดู
พี่จูอยาก
รอลองดูได้ลอง
อยากควงลองดูก็ได้
อยากให้ภาพหมุน
เอาแบบหมุนหมุนลงมาเลยนะ
หมุนแล้วก็ยังรอดชีวิตแล้วก็ไป
พร้อมกัน
อยากเป็น Maverick ค่ะ
เออ
บอกน้องเข้าไป
เดี๋ยวลองดูนะ
อันนั้นเครื่องบินรบ
เดี๋ยวสอนพี่ก่อนจ้ะ
มา
นั่นมันเครื่องบินรบนะจู
จริงเหรอ
นี่มันเครื่องบินชมวิว
อันนี้ทำได้แต่พอทำปุ๊บมันก็ร่วงเลย
มันจะร่วงทันที
ใช่มันจะร่วงมันจะไม่เหมือนเครื่องบินรบที่มันทำปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็กลับมา
ตอนจบไหมพี่จู
เอาตอนจบแล้วกันจู
เอาแต่จบก็แล้วกัน
เพราะพี่จูบนเครื่องพี่จู
พี่จูอยากกินพระสุธา
บนเครื่องพี่จูจะเหมือนพี่
อ๋อ
อันนี้
พี่บอกพี่พันธุ์แล้วพี่ตกลง
พอทราบคร่าว
กับกับโค
ขอขึ้นมาถ่ายรูป
ขึ้นมาพี่จูบอกจะให้โอเคแค่ถ่ายรูปอะไรเสร็จที่เหลือกูจัดการ
ใช่มาถ่ายรูปไม่ได้มาขับ
ก่อนนะ
ชัดเจนไหม
ชัดเจน
อันนี้ความเร็วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้
ก็หนูก็เห็นฝีมือในการขับ
ขึ้นเงยขึ้น
ใช่
ข้างซ้ายขวาอันนี้นี่
พี่พัดยังไม่ยอมขึ้น
ใช่ผมอันนี้
อันนี้ความเร็วเป็น speed ใช่ไหมเป็น feet
อันนี้ความสูงครับ
เอาความสูงเป็น feet
ส่วนนี้เป็นตัวหัวของเครื่องบิน
หัวของเครื่องบิน
ว่ามันอยู่ที่
ไปถึงตรงนู้นน่าจะช้า
ใช่ตรงนี้
ซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่
ทิศเหนือทิศใต้
ใช่ใช่อันนี้
ก็คือจริงๆก็คล้ายๆข้างบน
เนี่ยครับ
ไอ้ตัวทิศเหนือกับตรงเนี้ย
ทิศเหนือกับตรง
ตรงสีส้ม
แต่บ้าน
นี่ครับ
ใช่ใช่คล้ายกันไหม
ไม่คล้ายครับอันนี้มันจะเป็นแค่เหมือนเป็น movement ของเครื่องบินที่มันเอียงซ้ายเอียงขวาเฉยๆแต่นี้จะบอกว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่
100 ล้าน
ใช่ครับ
เพราะวันนี้รวยก็ไม่อยาก
ไม่อยากตาย
ไม่ต้องดูใช่ไหม
ที่อื่นก็ใช่ครับมันจะดูประมาณ
เพราะว่ามัน
สี่อันหลัก
และถ้าเรา
แล้วก็ตรงนี้จะมีอันหนึ่ง
บินที่ว่า
ตรงนี้เป็นตัวรอบของเครื่องยนต์เหมือนรอบของรถยนต์นะครับ
อ๋อเร่ง
ใช่เราต้องดูรอบว่าตอน landing ต้องรอบเท่าไหร่ขึ้นไปต้องรอบเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ตอนขึ้นตั้งเท่าไหร่ตอน
ซื้อ
landing ตั้งเท่าไหร่
ตอนขึ้นสุดเอาสุดเลยผมแต่ตอน landing จะให้อยู่ประมาณก่อนถึงตรง final แต่มันจะอยู่ประมาณ2,300 2,400ตรงนี้ครับ
2,300
แล้วก็
เขาจะได้
สีเขียว
เขาไปเรียนขนาดไหน
ใช่ครับพอถึงตรง final ตอนก่อนพอ line up ตรงนั้นไปปุ๊บแล้วก่อน landing
200 ชั่วโมง
ลดเหลือประมาณ1,700 1,500 1,600 1,700
ชั่วโมง เอาง่ายๆชั่วโมงละหมื่น
ใช่แล้วก็
ชั่วโมงละหมื่น
พยายามทำคุมความเร็วไม่ให้
2 ล้าน
เกิน 70
70
ประมาณนี้
70
ใช่ตอน landing แบบใกล้ๆถึงรันเวย์ครับก่อนใกล้ๆถึง
ใช่
ก็ค่อยๆลดความเร็ว
อันนี้คือความเร็วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็น่าจะ
ความสูงใช่ไหม
อันนี้ความสูงตอนนี้
นี่ไงที่ชั่วโมงละหมื่น
ความสูงอันนี้คือความเร็ว
200 ชั่วโมง
นี่อัตราเร่ง
ใช่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าความเร็วแนวดิ่ง
สอน
ว่าเราขึ้นเท่าไหร่กี่นาทีลงเท่าไหร่กี่นาที
แล้วก็
อ่าโอเคครับหลักๆพี่ดูแค่สามอันนี้ก่อน
ไม่รู้ต้องมีค่าอะไรอีกหรือเปล่า
มีแน่นอน
หนึ่งหนึ่งสองสาม
แต่เขาคำนวณจำนวนประมาณ 50,000 บาท
อือฮึ
ถึงจะได้ PPL
ดูความสูงกับหัวของเครื่องบินแล้วก็ท่า
Private
แค่ private
ทางการบิน
Piloting
แค่ private
โอเค
ถ้าพี่พร้อมก็เร่งความเร็วให้ถึง60 รอหัว
แล้วพี่ต้องทำไงเล่นยังไงอะ
ที่ตรงนี้อ๋ออันนี้ใช่อันนี้คือกดหัวลง
ตรงนี้เหรอ อ่าฮะ
กดหัวลงความเร็วจะเอ้ยความสูงจะลด
อ่า
ดึงหัวเชิดหัวขึ้น
ตึงเชิดหัวขึ้น
ความสูงจะเพิ่ม
อ่าฮะ
เอียงซ้ายเอียงขวาเครื่องบินก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาไปตามเราโอเคครับ
ซ้ายขวา อ๋อโอเค
อยู่
แล้วอันนี้คืออะไรนะ
คันเร่งครับคันเร่ง
คันเร่งอ๋อไอ้นี่
อ่า อยู่บนพื้นที่ใช้หมุนเพื่อคุมทิศทางให้เครื่องบินมันอยู่ตรงกลางรันเวย์
แต่อย่างที่เป็นเบอร์สี่เขาน่าจะ 20
โอเค
อ่ะพี่ลองบิด
ใช่เพราะว่าคนละ 20 มงกุฎ
ลองขึ้นลองขยับเหรอ
ลองบิดข้อมือบิดข้อมือ
เนี่ย
ใช่บิดข้อมือให้เครื่องบินอยู่ตรงกลาง
แต่ว่าเราเอาไปพร้อมกัน
ตอนนี้ตรงกลางยัง
แล้วเรามี
ตรงแล้วอันนี้ตอนนี้
ชื่อ ผมว่า
ประมาณนี้ตรงนี้ให้อยู่ตรงเส้นสีขาว
สลับชื่อแหละ
ไม่เขาน่าจะสลับ
500
นี่เราตรงกลางยัง
ถ้าเขาไม่แจ้ง
อ่ะประมาณนี้ได้ครับประมาณนี้ให้มันอยู่
เมื่อกี้ที่เขาจะสลับ
แต่อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมเราอยู่ด้าน
ว่าเขาจะถาม
ถ้าตรงนี้เราอยู่ด้านซ้ายของ
ซ้าย
ต้องคุยก่อน
รันเวย์ถ้าตรงกลางคือพยายามให้ตรงนี้
สมมติสลับไม่ได้
ตรงนี้คือคิดซะว่าเป็นตรง
เขาต้องคุยกับพี่มาก่อน
เรา
กลางหัวเครื่องบิน
เพราะเขารู้นี่ว่าเรา
ตรงกลาง
อ่าโอเค
อยู่ด้วยกันเราอยู่อย่างนี้
อันนี้คือกลาง
ใช่ครับแล้วก็
ถูกป่ะ
โอเค
ขึ้นไป ดันสุดเลยครับคันเร่งดันสุดแล้วไม่ต้องไป
เพราะเขาก็บอกว่า บอก
ทำอะไรมัน
ดันสุดคือเราก้ม
ว่าเรา
สุด
ลงเหรอ
สุดดันคันเร่งสุดเลย
ที่ใส่สี
ก้มลงเหรอ
คันเร่งครับ
โอเค
คันเร่ง
สี
อ๋อ
ดันไปสุดเลย
แล้วเขาก็รู้แล้วเราสี
โอเค
แล้วเราจะขึ้นใช่ไหม
ใช่รอความเร็วถึง60แล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว
ไม่งั้นอาจจะ
แต่มันยังไม่ตรงกลาง
สลับตอนไหน
อ่ะไม่เป็นไรดึงขึ้นหาตัวเลยครับ
อันนี้เราขึ้น
ไม่ติด
ขึ้นเลยอันนี้เดียวครับ
ไม่งั้นเขาต้องคุย
อ่าโอเค
เราขึ้นไปเรื่อยๆได้ไหม
ใช่ขึ้นไปเรื่อยๆให้ความสูงถึง500
500เหรอ 500ไหม
ใช่ พอถึง500ก็เลี้ยวซ้ายมาที่ทิศ 12
เขาต้องระบาย
ให้ถึง500ก่อน
500ก่อนนะตัวเลข 500
ใช่ตอนนี้แต่ตอนนี้สังเกตว่าพี่หัวมันเอียงพี่พยายามทำให้ตรง
อ๋อโอเค
ที่ว่าเมื่อกี้สลับเลน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มัน ยกขึ้น500อ่า
อ่ะ
แล้วก็ยังไงต่อ
ประมาณ500ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาไม่ต้องบิดนะครับเอียงเอียงเอียงพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
เลี้ยวขวาเหรอ
ใช่เพราะว่ามันจะมี
ซ้าย เอียงเอียงซ้ายเอียงซ้าย
ซ้ายเหรอ ซ้ายซ้ายถูกแล้วใช่ไหม
ซ้ายถูกแล้วไม่ต้องบิดนะแค่เอียง
ไอ้ตัวนี้มันจะยกขึ้นไหม
ตัวไหนครับอ๋อเดี๋ยวผมจับให้เดี๋ยวผมจับให้
ไอ้ตัวแป้นเนี้ย แล้วทีนี้เราต้องไปไหนต่อ
เลี้ยวซ้ายมาที่ทิศ12ตรงนี้
12เหรอ
ใช่12อย่าให้เกิน
12แล้วก็
สองแล้วก็ตรงไปแป๊บนึง ไม่ต้องบิดนะไม่ต้องบิด
อ่า
อ่าแล้ว
ก็
12เอียงนิดนึงโอเค อันนี้พี่ไม่ต้องบิดแค่มันจะอย่างนี้มันจะเอียงอย่างนี้เอียงแบบไม่บิด
เอียงแบบไม่บิด
ใช่แค่เอียงเฉยๆ เพราะถ้าบิดหัวเครื่องบินมันจะบิด
เอียง เราต้องเงยขึ้นนิดนึงไหม
อ่า ใช่
เราเอียงอ่ะเราให้ตรงไหม
ต้องให้ตรง
แล้วเราไป12เหรอ
ก็อันนี้เราอยู่ฝั่งซ้ายเราต้องเลี้ยวขวามานิดนึง
ไป12
ใช่ครับ อืม
ต้องเกิน
อ่าโอเค โอเค ไม่เป็นไรมาต่อไปเลี้ยวซ้ายมาที่3เลยครับ
สามไหน
สามนี่สามสามเลี้ยวซ้ายครับ
ซ้ายค่ะ
ใช่ เราจะบินวนเป็นสี่เหลี่ยมไปลงที่เดิม
สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขียวไป
โอเคเดี๋ยวไป
ยังงงเลยนะ
เดี๋ยวผมบอกก่อน
นี่มันตัวมันบินใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวลอง ไปสามเหรอ
ใช่ อ่ะประมาณตรงนี้ อ่ะโอเคอ่ะ โอเค อันนี้คือถ้าสมมติว่า เอาหัวขึ้นเอาหัวลง อันนี้เอาหัวลงอันนี้เอาหัวขึ้น
อืม
อันนี้มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็คือการเอียง
ทีนี้เราควง
ฮะ ลองได้แต่มันจะตกนะ
ลอง
ตกแล้วก็จบเลยนะ
ลองแล้วเป็นไง
ลอง
ก็จบเลยไง
มันก็ตก
มันก็ตกมันก็ดับเลย
ลอง ได้ไหม
อ่ะพี่ลองควงเลย จะลองกลับมาที่เดิม
เดี๋ยวหนึ่งรอบยัง
รอบหลายรอบแล้วครับเนี่ย
หลายรอบแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
มี90 องศา
นี่อีกฝั่งอีกฝั่ง
อีกฝั่งนึงเหรอ
อีกฝั่ง
เอาไปไหนอ่ะ
อ่า
ไม่ตก
ลองเชิดหน้าขึ้น
เชิดหน้าขึ้นอ่ะ
สุดเลย
เชิดตีลังกา
โอ้
ใช่ตีลังกาตีลังกาอันนี้
พระอาทิตย์เลย
พระอาทิตย์เลย
นี่ครับโอ้โห อันนี้กัน
มันมีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยอ่ะไม่อัดวิดีโอ
โอ้โห
โอ้ตาย
ตาย
เอ้าไม่ทัน
ขึ้นไม่ทัน ตาย warning
อันนี้พี่คิวสุดท้ายใช่ไหม
จบแล้ว
อ๋ออีกรอบได้
โอเคขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวพี่ไม่ทัน
อ๋ออ๋อ
พี่เบอร์สี่
อ๋อโอเคโอเคครับได้
เบอร์สี่
กันไปก่อนได้นะ
งั้นเออไปข้างในแต่ว่าต้องไปพร้อมกันหรือว่าให้เขามา
อันนี้ใคร
ไม่เดี๋ยวให้พี่
ให้พี่เขาวนมารับเหรอเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปก่อน
ได้งั้นพี่ไปก่อน
งั้นวนไปกับพี่แล้วกันเพราะว่า4 5 6
โอเค อ่ะ เหมือนเดิมเลย
โอเค
เอาเลย
จูมือถือตั้งบนตรงนี้นะ
จ้ะเดินไปกับพี่เขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ้พี่ก็ต้องเร่งใช่ไหม
เร่งสุดเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
ได้ได้ครับ เบอร์ L ครับ น่าจะอัน
พี่ต้องไปถึงรอบเบอร์5ก่อนใช่ไหม
อะไรนะครับผม
พี่ต้องขึ้นไปถึงเบอร์5ก่อนใช่ไหม
เบอร์5ตรงไหน
เออนั่นแหละ
อ๋อความสูงใช่ไหมพี่
ความสูง
ใช่แต่ตอนแรกนะ
เดี๋ยวต้อง
เกิน60แล้วพี่ค่อยๆดึงเข้ามาตัว โอเคได้ความสูงอยู่500ตรงนี้ อย่าให้เกินเลข10องศาเชิดหน้าเชิดหน้าไม่เกิน10องศาค่อยๆลงมา
อ่าฮะ แล้วก็ อันนี้พอขึ้นสูงถึง5แล้วค่อยไปที่
ค่อยๆเลี้ยวอันนี้พี่จะควงหรือจะลง
ลงได้ลงได้ลงได้
อ๋อ
อันนี้พาเราพี่ คว่ำดินเหรอ ทีนี้ให้พี่ไปไหน
<laughs> เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
แล้วสาม
ซ้ายมาที่หนึ่งสอง
จริงๆพอถึงใกล้ๆ12เราต้องคอยกลับใช่ไหม
ใช่ค่อยๆกลับอันนี้ก็กลับเลยใช่ครับมันจะ
คอยกลับ มันจะเละๆนิดนึง
ใช่ใช่ ต้องค่อยๆกลับ
อ่า แล้วทีนี้เราต้องก้มลงไหม
ใช่ครับก็พยายามให้มันรักถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มหรือลดความสูงพยายามรักษาให้มันอยู่ในระดับ
หน้าตรงนี้
ระดับหรือว่าดูตรงนี้ก็ได้
อันนี้เป็น 15
ไหนครับ
อ๋อนั่นไง
อ๋อ12อ๋อใช่
กลับ
หรือว่าจะดูตรงนี้ก็ได้ว่าความสูงเราเพิ่มหรือลดอยู่อันเนี้ยคือความสูงเราเพิ่ม
ยากจัง อ่า
ใช่ แต่พี่ดูตรงนี้ก็ได้พยายามให้มัน
ยากจัง
ค่อยค่อยค่อย หรือดูจากเส้นขอบฟ้าก็ได้ลองลดกดบอร์ดเครื่องบินลงมานิดนึงเห็นไหมให้มันอยู่กับเส้นขอบฟ้าพอดีมันก็จะตรงประมาณ
อือฮึ
อ่ะลองดู เนี่ยอะไรก็คือมันก็จะประมาณนี้มันก็จะตรง
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเคต่อไปเลี้ยวซ้ายครับตามที่สามหนึ่งสองสาม
ซ้าย ซ้ายไปสามเหรอ
ใช่
อันนี้มันต้องติดกับตาช้างลงไป มัน ตื่นเต้น
อ่าโอเค หัวครับหัวอ่ะขึ้นมาอีก โอเค อันนี้คือเยอะไปอ่ะกลับมากลับมาให้มันได้
ไปสามเนาะ
ใช่ครับค่อยๆค่อยๆอ่ะทำไม
งง
อืมโอเค
อือฮะ ยากนะเนี่ย
ต้องค่อยๆค่อยๆมันพอถ้าสมมติว่าเริ่มรู้แล้วมันจะดู จริงๆมันจะมีหลายอย่าง มาประกอบด้วยเช่น
อืม
รอบของเครื่องยนต์ตรงนี้ความเร็วความสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความพวกความเร็วแล้วก็ความเร็ว
เออ ยาก
แล้วก็มันจะมีตัวนี้มาดูด้วยนิดนึงแต่เราไม่ได้ใช้ ไว้แบบเวลาบินไกลๆ
อือฮึ
จะใช้ตัวนี้ว่า คล้ายๆ GPS
อือฮึ
ขึ้นมา อันนี้คือสนามบินอันนี้คือ
อ๋อเราอยู่ตรงนั้น
ใช่
ทีนี้เราจะไปไหนต่อ
ตรงไปแป๊บนึงครับ
นี่เราไปขับจริงเลยปะ
ใครครับ
เราอะใช่
ผมอ้นอ้น
อ้นไปขับกับพี่ปะ
อ๋อ
หรือไม่อ๋อ
ไม่ไม่ครับ ผมมาสอบซี
อ๋อ
แล้วก็ไปช่วยที่สนามบินนิดหน่อย
อ๋อ
ไม่ได้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
ซ้ายซ้ายกี่องศาคะ
30ไปที่เห็น30โอ้โทษนะขึ้นนิด
บางทีเอียง
โอเค
ไม่รู้ว่าหัว จริงๆพอเอียงปุ๊บหัวมันตกนะหัวเราควบคุมไม่ค่อยดีนะ
พอ ถ้าสมมติว่ามันเอียงแล้วรู้สึกหัวมันตกพี่ก็ดึงขึ้นช่วย แต่อันนี้ค่อยๆลดความเร็วขึ้นลดความสูงลงไปกัน
Tower Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra frequency
เราแลนตรง ไหนอะ
เลี้ยวซ้ายครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยว
change.
แลนอยู่ตรงไหนอะ
ซ้าย อะไรนะเลี้ยวซ้าย
เราแลนตรงไหนอะ
สนามบินที่เดิม ได้เลย
Approach Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra is tag Cessna Skyhawk 3 miles northeast of Bangkok 2,200 feet.
เลี้ยวซ้ายไว้ 21 21เราก็จะเจอรันเวย์พี่ลดความเร็วลงให้ผม
Request clearance to transition Charlie
โอ้ตอนนี้เรามาสูงมาก
สูงเหรอ
airspace.
โอ้สูงมากเดี๋ยวพี่ลดความเร็วสุดเลยลดความเร็วสุดเลยโอเค
ไปตรงนั้นเหรอ
ใช่พี่เอารันเวย์ไหน ซ้ายขวา เรียกแล้ว
เรียกคือ
Squawk 5005 Cessna X-ray Golf
จะเอาซ้ายหรือขวา
อ๋อ
Sierra.
โอเค
ค่อยๆค่อยๆอย่างนี้เดียวพอค่อยๆค่อยๆ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร รันเวย์เรายาวอยู่ อย่างนี้เดียว
Cleared through the Charlie airspace Cessna X-ray Golf Sierra.
ไม่ต้องบิดพี่ไม่ต้องบิดไม่ ต้องบิดไม่ต้องบิด พี่ไม่ต้องบิดค่อยๆเอียง
มันสั่น
อ่ะแป๊บนึงนะค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆอ่ะค่อยๆรักษาหัวประมาณนี้ไม่ต้องบิดนะครับไม่ต้องบิด เราใช้เอียงหัว
ทันไหม
เอียงขวานิดนึงเอียงขวา
ขวาเนี่ย
ใช่เอียง
ยังไม่ตรงเลย
อ่ะค่อยๆ ไม่ต้องบิดเลยอันนี้คือพี่บิดอันนี้คือเอียงจะอย่างนี้ ถ้าเอียงมันจะไม่สั่นครับ ใช่โอเคพอใกล้ๆถึงปุ๊บค่อยๆเอาเชิดหัวขึ้น นิดเดียวพอครับนิดเดียวไม่งั้นมันจะ เชิดหัวขึ้นนิดเดียว โอเค อ่ะพี่รักษาภาพนี้ไว้ รักษาภาพนี้ไว้นะ โอเคค่อยๆโอเค แล้วก็กดลงเลยแล้วก็เบรก
เบรกตรงไหน
เบรกตรงเท้าครับเท้า
เนี่ยเท้าเนี่ย
ใช่ โอเคเบรกเท้าก็เอา
โอ้ยยากจัง ยาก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 
เสร็จเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะตายไปหนึ่งชีวิต
อันนี้พี่ไปสนามบินยังไงนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรถตู้มารับ
อ๋อ